เราไปติดตามชมข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ได้เตรียมพร้อมรับผลกระทบจากไฟป่าและหมอกควัน โดยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกพื้นที่และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน รณรงค์สร้างความรู้ แนะนำประชาชนในการมีส่วนร่วม ป้องกันและวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง เมื่อมีสถานการณ์หมอกควันค่ะ นายแพทย์ทศเทพบุญทอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เปิดเผยว่า เนื่องจากปัญหาไฟป่าและหมอกควัน พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในปีที่ผ่านมา พบว่ามีค่าเกินมาตรฐานอยู่ สามสิบแปด วัน ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยพบผู้ป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจ มารับบริการที่สถานบริการสาธารณสุขหลายหมื่นคนซึ่งค่าปริมาณฝุ่นละอองไม่เกิน สิบ ไมครอน ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูงเกินค่ามาตรฐานที่กำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือว่าอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อตาและจมูก อาทิมีการแสบตาคัดจมูกน้ำมูกไหล หรือผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้โรคหอบหืด โรคหลอดลมอักเสบ จะมีอาการไอ เจ็บคอ หายใจติดขัด และเกิดผื่นคันซึ่งในปีนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกพื้นที่ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน รณรงค์สร้างความรู้ แนะนำประชาชน ในการมีส่วนร่วมป้องกัน และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง เมื่อมีสถานการณ์หมอกควัน คือการหลีกเลี่ยงอยู่ในสถานที่ซึ่งมีหมอกควัน หรือฝุ่นละออง ควรใช้หน้ากากอนามัยชนิดกรองสามชั้น ปิดปากและจมูกเพราะจะช่วยป้องกันฝุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่า ห้า ไมครอนได้ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ สำหรับผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ ควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะมีภูมิต้านทานต่ำ ควรปิดหน้าต่างประตู เพื่อป้องกันไม่ให้หมอกควันลอยเข้าสู่บ้าน หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น หากมีอาการผิดปกติ หลังจากสูดดมฝุ่นละอองหมอกควัน ได้แก่อาการแน่นหน้าอกหายใจติดขัด หรือว่าแสบตา ให้รีบไปพบแพทย์ทันที กรณีเมื่อเกิดสถานการณ์หมอกควัน ประชาชนสามารถขอรับหน้ากากอนามัยได้ ที่โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่
ประสบปัญหามาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องกันนะครับ อย่างในปีที่แล้วนี่ก็มีจำนวนวันที่มี สภาพหมอกควันที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนี่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ วันนะครับ ซึ่งก็ก่อให้เกิดผลกระทบทั้งในเรื่องของทางด้าน การท่องเที่ยว การเดินทางโดยเฉพาะทางอากาศยาน แล้วก็เรื่องของสุขภาพของประชาชน นะครับ และนี้ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย เราได้มีการดำเนินการ เตรียมการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดย ใช้ในเรื่องของ แผน ป้องกันภัยสาธารณะนะครับ ซึ่งมีการกำหนด รูปแบบวิธีการ นะครับ โดยการ จัดทำแผนเป็นขั้นตอนนะครับตั้งแต่ในส่วนของ กรณีที่มีผลกระทบไม่มาก ไปจนถึงกรณีที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ รุนแรงนะครับเรามีการเตรียมการทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ ในระดับของรพสต โรงพยาบาลชุมชนนะครับโดยมีการเชื่อมโยงเรื่องของกระบวนการนี้กับทางอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมของเรา นะครับซึ่งอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ในการไปให้ทำความรู้ความเข้าใจกับประชาชน ตั้งแต่ในเรื่องของการเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการเผา ในเรื่องของ ที่ทำให้เกิดหมอกควันนะครับแล้วก็ เป็นการเข้าไปแนะนำในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพ นะครับแต่นี้ในส่วนของผลกระทบทางด้านสุขภาพของ เรื่องหมอกควัน ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับเพราะตัวหมอกควันเนี่ยมันจะมีปริมาณขนาดเล็ก กว่าสิบไมครอนนะครับซึ่งถ้าเทียบแล้วก็คือเล็กกว่าเส้นผม นะครับเพราะนั้นคนเราเนี่ยถ้าเกิดฝุ่นละอองขนาดใหญ่เนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปในระบบทางเดินหายใจส่วนล่างได้ เพราะมันจะมีระบบทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยสกัดกั้นไว้แต่ถ้าปริมาณฝุ่นเนี่ยเป็นขนาดเล็กเนี่ยเช่นหมอกควันที่เกิดจากการเผาเนี่ย สามารถที่เข้าไปในระบบทางเดินหายใจส่วนล่างได้ เพราะนั้นจะทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพเพราะนั้นกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาก็คือกลุ่มที่มีโรคเกี่ยวเรื่องทางเดินหายใจนะครับเช่นผู้สูงอายุเป็นโรคถุงลมโป่งพองเป็นโรคหอบหืด นะครับคนเหล่านี้ก็จะได้รับผลกระทบรวมถึงในส่วนของเด็กนะครับซึ่งจะได้รับผลกระทบได้ง่ายนะครับจากการที่สูดดมในสูดเอาหมอกควันเข้าไปนะครับ ในส่วนของทาง กระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเราก็ได้มีการรณรงค์นะครับให้ความรู้ความเข้าใจ ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพอากาศ นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยในกรณีของเด็กและก็ผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีหมอกควันหรือในที่ที่มีคุณภาพอากาศไม่ดีก็คือ จะมีการแจ้งตัวเลขนะครับโดยทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีการแจ้งตัวเลขถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย นะครับถือว่าคุณภาพอากาศไม่ดีและจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสืบทราบได้จากทางส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับแต่นี้ถ้าสมมุติว่าจำเป็นจะต้องไปเจอหมอกควันเนี่ยเราก็แนะนำให้ ใช้หน้ากากอนามัยนะครับหรือว่าหน้ากากที่เห็นกันทั่วไปสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขายยาหรือไปขอรับจากทางรพสตนะครับคือสถานีอนามัยเดิมเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วนะครับใครที่จำเป็นจะต้องไปเจอ
หน้ากากพวกนี้นี่ป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนครับ
พวกนี้ ป้องกันได้ดีครับในกรณีของหมอกควันเหล่านี้สามารถป้องกันได้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหน้ากากชนิดที่ที่เขาเรียกว่า เอ็น เก้าสิบห้า ที่มูลค่าต้องตัวละต้องประมาณ สองถึงสามร้อย บาทไม่ไม่ไม่คุ้มค่าอันนี้ราคานี่ตกชิ้นหนึ่งไม่ถึงสิบบาทครับ
แล้วต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนบ่อยไหมครับหรือว่า
ใน เปลี่ยนบ่อยไหมจริงๆผมมองว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใช้เนี่ยถ้าพอจะเปลี่ยนได้เนี่ยวันละครั้ง
วันละครั้ง
นะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ซ้ำก็สามารถใช้ใช้ซ้ำได้ครับไม่มีปัญหานะครับก็ตามสภาพเพราะว่าจริงๆแล้ว การแนะนำให้ใช้คงใช้เฉพาะกรณีที่ไปอยู่ในที่ที่มีหมอกควันจริงๆซึ่งโอกาสที่จะเกิดลักษณะอย่างนั้นเนี่ยไม่ไม่มากนัก นะครับเพียงแต่ว่าอย่างใครที่เป็นโรคหอบหืดนะครับหรือว่าเด็กเล็กเราอาจจะแนะนำว่าถ้าแถวแถวบ้านมีการเผามีหมอกควันขึ้นมาก็ใส่หน้ากากอนามัยไว้ก็จะเป็นส่วนช่วยลดความรุนแรงได้